ตอนเด็กๆเนี่ยเคยประกวดเต้นกับลิซ่าด้วยอะลิซ่ากับแบมแบม ก็อตเซเว่นอยู่ตรงนี้ Oh my god น้ำตาคลอเลยอะก็ภูมิใจแทนแบบคนไทยทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณคือมันเป็นหลาย ๆ ความรู้สึกเลยอะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JIHOinett นะคะ เย้ก็วันนี้จีโฮไม่มานะคะ ขออนุญาต react คนเดียวไปเลยเพราะว่าจีโฮติดไปถ่ายพิธีกรนะคะ ไปเป็นพิธีกรอยู่ วันนี้เราพลาดไม่ได้จริง ๆนะคะ เพราะว่าโซโล่แรกครั้งแรกของลิซ่าของเราปล่อยแล้ว ตื่นเต้นมากชุดสวยมากทุกลุคเลย แต่วันนี้เราก็แบบเอ้ยเน้น adapt มา ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ อุตส่าห์เอาผ้าเช็ดหน้าที่เนทสั่งมามาเย็บให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าทั้งลุคต่างๆ จะมีกี่ลุคนะคะ หรือว่าท่าเต้นเนี่ยจะออกมาแบบเฮ้ยเต้นตามง่ายนิดนึง mass mass เหมือน blackpink รวมๆหรือเปล่า หรือว่าจะออกมายากแบบลิลี่ฟิล์มที่ต้องกลิ้งกับพื้นแบบตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะตื่นเต้นมากๆอ๋อทุกคน วันนี้เนทเตรียมของอวดหนึ่งอย่าง ตอนเด็กๆเนี่ยเคยประกวดเต้นกับลิซ่าด้วยอะกับแบมแบม ก็อตเซเว่นด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนี่คือเน็ตนะคะ คนนี้คือนางหนูเน็ตแล้วก็อันนี้คือแคนดี้มาเฟียนะคะนี่มินไทนี่จีแล้วก็เนี่ยลิซ่ากับแบมแบม ก็อตเซเว่นอยู่ตรงนี้ รายการศูนย์เจ็ดโชว์ถ้าเกิดใครเกิดยุคเดียวกันน่าจะเคยได้ดูเป็นแบบว่าเต้น cover นะคะช่วงนี้โควิดเก็บบ้านนะคะเนก็เจอของเก่าๆแล้วอันเนี้ยป๊าป๊าเอาไปเคลือบไว้ตั้งแต่เด็กคือปีแบบ สองพันเก้า นะคะ เด็กมาก แล้วเนเพิ่งรู้ประมาณแบบ สอง ปีที่แล้วเองอะว่ามีลิซ่าอยู่ในนี้ด้วยอะตอนแรกรู้แค่น้องแบมแบมเพราะว่าวงของลิซ่าแบมแบมโคเป็นเรนนะคะ ตื่นเต้นมาก โอเคเมาเท่านี้แหละนี่คือสิ่งที่แบบแค่นี้ก็แบบโอ๊ยประทับใจ ขอบคุณป๊าป๊าที่แบบเคลือบเอาไว้ให้นะคะ ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่ง น้องสองคนนี้จะกลายเป็นลิซ่ากับแบมแบมในวันนี้ที่แบบดังระดับโลกนะคะ โอเค ไปเราเราอวดเสร็จแล้ว <laughs> เป็นความภูมิใจเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดู MV กันเลยดีกว่า ตื่นเต้น ไปแล้วนะ ลิซ่าคือชอบชื่อเพลงมาก ตื่นเต้น อันนี้คล้ายๆฉากใน teaser โอ้ เอ้ยโอ้ยขนลุก โอ้ยร้อนทั้งตัวเลยอะโอ้ยอลังการมาก โอ้ ดีมาก เฮ้ยเปลี่ยนลุค เฮ้ยลุงลุงนี้แบบดูดีมากเลยอ่ะ <laughs> อีน่าเต้น โอ้ยดีมาก เฮ้ยท่าเต้นไม่ยากมากทุกคน โอ้ยลิซ่าเท่มากเลยอ่ะ ว้าว หล่อมาก
Stereo, everyone else on very low, protecting like a barrier. Promise there's nothing scarier than me. If anybody
อ้าว
in my hand, bam, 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 hit after hit the
ว้าว
Ring the alarm, 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰.
โอ้ยดีมากน้ำตาคลอเลยอ่ะ โอ้ยดีมาก น้ำตาคลอจริงว่ะ โอ้ยดีทุกฉากเลยขอพักก่อน โอ้ เมื่อกี้คือแบบว่าอยากหยุดพูดมากเลยแต่ว่าใจมันแบบอยากดูต่อทุกคนคือตั้งแต่ฉากหมุนเสาอะคือลิซ่าปังมากหุ่นดีมากแล้วก็คือทุกอย่างดูพริ้วมากในแบบในภาพนั้นแล้วรวมไปถึงแดนเซอร์ที่แบบโอ้ท่อนไหนอะแดนเซอร์เนี่ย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  โอ้โหเนี่ย ทำยังไงอะถ้าเต้นใคร cover ท่านี้นี่คือแบบยอมใจอะ แดนเซอร์คือสุดมาก โอ้ยแล้วแล้วลิซ่าคือแบบจากเท่ๆเมื่อกี้ที่ออกเป็นแบบ police ใช่ป่ะเป็นตำรวจนึงแล้วก็ตัดภาพมาเนี้ยคือแบบช็อกมากอะทุกคนคือเห็นใน teaser ไม่เห็นในรูปอะคือไม่คิดว่ามันจะแบบ Amazing ขนาดนี้อะแล้วพอแบบกำลังอึ้งกับอันนี้อยู่ใช่ไหม สักพักตัดไปฉากแบบมันเรียกว่าทะเลทรายปะตัดไปฉากนี้ก็คือแบบสวยมากทั้งฉากทั้งแดนเซอร์ทั้งชุดทั้งทุดูดิมันดูแบบ มันเป็นภาพใหม่ที่ไม่ค่อยไม่ไม่เคยเห็นน่ะ โอ้ยขออนุญาตดูต่อตรงนี้นะคะ ดูดีเท่มาก อันนี้อาจดูแบบสดใสขึ้น โอ้ยหุ่นแม่ เฮ้ย โอ้ยสวยมากเหมือนฝรั่งเลยอ่ะ
You gonna see me 어떻게 하는지 다
ชุดไทย Oh my god ดีมาก ไม่เคยลิซ่าแต่งแบบนี้เลยอะ แล้วแล้วคือมีความเป็นไทยไปใส่กับ เพลงเกาหลีที่ ดังไปทั่วโลกเอาเอาความเป็นไทยแบบไปเผยแพร่ได้แบบสุดยอดมากหรือแม้กระทั่งชุดแดงชุดนี้เองอะมันเป็นเนื้อผ้าไทยคือแบบ โอ๊ยภูมิใจแทนมากเลยอะ ภูมิใจแทนลิซ่าแล้วก็ภูมิใจแทนแบบคนไทยทุกคนด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะ ทำไมมันเป็น reaction ที่ซึ้งวะวันเนี้ย
You gonna see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 태국에서 한국 거쳐 여기까지 went by the throat.
โอ้
Being the greatest of all time in fantasy.
โอ้ยดีมาก
새까만 핑크빛 왕관 belongs to we.
โอ้โห
lalisa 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 하늘 위 당당해. lalisa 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 저들은 날 원해. lalisa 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 catch me if you can. lalisa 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 lalisa.
โอ้ โอ้ยกี่ลุควะเนี่ยหลายลุคมาก อินเตอร์มากอันนี้
Just say
โอ้ยท่าเต้นก็ดีอ่ะ ฮะเฮ้ย โอ้ สุดยอดดีมากดีมากๆโอ้ยทุกคนมันดีมากเลยเราเชื่อว่าทุกคนที่ดู MV จะต้องอึ้งเหมือนกันน่ะคือภาพตั้งแต่เริ่มจนจบมันเหมือนมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบไม่เอากลับมาซ้ำเลยอ่ะแล้วก็ท่าเต้นเชื่อว่าต้องเต้นกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วก็เดี๋ยวในถ่าย react เสร็จเดี๋ยวจะไปแกะเลยนะคะเดี๋ยวจะไปเต้นตามทันทีแล้วก็ไม่คิดเลยว่าการดู reaction ครั้งนี้มันจะปนไปกับความภูมิใจความความแบบยินดีด้วยมากๆความแบบต้องการที่จะ support ขอบคุณคือมันเป็นหลายๆความรู้สึกเลยอะเหมือนเราได้เห็นคนไทยไปประสบความสำเร็จที่นู่นแล้วมันแบบ มันน้อยคนมากๆกี่เปอร์เซ็นต์อะในประเทศเราอะที่จะแบบได้ไปถึงขั้นลิซ่าแบบเนี้ย สุดยอดจริงๆนะคะก็ขอให้คนไทย support กันเยอะๆนะคะก็คือไม่ต้องขอแล้วทุกคน support กันอยู่แล้วนะคะก็เนจะเป็นหนึ่งในแรง support เล็กๆนะคะที่จะแบบติดตามผลงานน้องแล้วก็จะ support ตลอดไปนะคะก็อยากให้ทุกคนเต้นกันเยอะๆนะคะแล้วก็ให้เพลง LALISA นะคะโด่งดังไปทั่วโลกภูมิใจในความเป็นไทยของเรานะคะแล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวเนทำคลิปสอนเต้นให้ด้วยนะคะที่ช่อง Dreamcatcher Studio นะคะแล้วก็แอบจะมีแวบๆอยู่ในช่องนี้ด้วย JIHOINETT ยังไงก็กด subscribe รอไว้ได้เลยนะคะแล้วก็อาจจะมีทำลุคลิซ่าแบบ ปังๆแบบจัดเต็มออกมาอีกลุคหนึ่งนะคะยังไงกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปเต้นก่อนนะคะดีใจมากโอ้ยชอบมาก บ๊ายบาย กด subscribe ด้วยนะคะ
Say Lalisa love me, Lalisa love me, call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say Lalisa love me, Lalisa love me.